ดูดวงรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สัปดาห์นี้ ท่านควรตรวจความสมบูรณ์ของยางล้อรถ รวมทั้งระบบห้ามล้อต่างๆให้ดี ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างเดินทางได้ ทางด้านการเงินต้องใช้ความพยายามมากขึ้นในการเจรจาต่อรอง จึงจะได้ในส่วนที่ควรจะได้อย่างเหมาะสมกว่าเดิม ทางด้านการงานมีความก้าวหน้ามากขึ้น จากการได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญ แต่ก็ต้องไม่ประมาทกับคู่แข่งที่เริ่มมาก่อน ทางด้านความรัก สามารถทำความเข้าใจกับคนที่แม้จะไม่ได้ขัดขวางโดยตรง แต่ก็ทำให้ท่านไม่สบายใจ จึงเสมือนเป็นอุปสรรคในทางหนึ่ง ทางด้านสุขภาพระวังการเกิดบาดแผลบริเวณที่เห็นได้ชัดจากการถูกของที่มีความร้อน